สวัสดีค่ะ ตอง ภัครมัย โปตระนันทน์นะคะ วันนี้เนี่ยตองมาถ่ายแบบคู่กับผลิตภัณฑ์ของตองค่ะ Pakkara Block and Bright ค่ะ ถามกันมาเยอะนะคะ ว่าตองดูแลผิวยังไงนะคะทำไมหน้าใสจังทำไมผิวขาวขึ้นนะคะเคล็ดลับความขาวไม่ยากค่ะ แค่เราหลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะไปเจอแสงแดดที่ทำให้ผิวของเราคล้ำค่ะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องยากที่สุดค่ะ เพราะบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่ร้อนนะคะ ออกแดดแป๊บเดียวผิวก็คล้ำแล้วล่ะค่ะ เคล็ดลับของตองนะคะ ง่ายๆก็คือมีครีมกันแดดดีๆสักตัวหนึ่งค่ะ ตองใช้ครีมกันแดดตัวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยก็เห็นความแตกต่างเลยนะคะ เพราะว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ผิวเนียนเรียบด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะคะ แต่ตองรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะทำให้ผิวตองเนี่ยดูสม่ำเสมอ และไม่มีริ้วรอยค่ะ เพราะเจ้าครีมตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีสารกันแดดแล้วเนี่ยยังมีสารที่ช่วยกระชับผิว แล้วก็ลดริ้วรอยก่อนวัยด้วยล่ะค่ะใช้ไปสักพักนะคะ ฝ้ากระหรือว่าริ้วรอยก็จะลดลงค่ะ จนตอนนี้เนี่ยไม่มีเลยละค่ะ และที่สำคัญทำให้ผิวขาวด้วยค่ะ ที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือเวลาที่เหงื่อออกค่ะ เนื้อครีมเนี่ยจะไม่ไหลลงมารวมกับเหงื่อนะคะ และที่สำคัญค่ะ ครีมนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นๆของครีมกันแดดทั่วไปด้วยละค่ะ พอตองใช้เห็นผลนะคะ ตองก็อยากให้คนอื่นได้ใช้บ้างค่ะ จะได้ดูดีขึ้นขาวขึ้นใสขึ้น เหมือนอย่างตัวตองเองและคนรอบข้างค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าอยู่นะคะ ลองมาใช้กันแดดหน้าใส Pakkara Block and Bright ใช้แล้วคุณจะไม่เปลี่ยนใจเลยค่ะ